จังซี่ดอกอันฝันว่าสิงมันกันที่ได้โอ้ความเขียนเนี่ย
ปิง
เอาออกค่อยๆจังเลยตอนนี้ผมไปนั่งอยู่กับอันโยมหลายคนอยู่นั่งห้องไม้ปีนี้ยังก็อยู่ต้องโกคนในเรื่องที่เราคนดึงออกค่อยๆเอาเขาดึงออกใส่กันเนี่ยปิงไปไง
ค่ะ
กันจากตาดึงออกใส่กัน ดึงมาเนี่ยปิงไปไงออกมา พวกปิงเนาะดึงออก ออกไว้ว่าโอ้ยออกพอดีมันจะไหนนี่ว่า อายุมันออกว่าท่าน หลวงตาก็แล้วว่าตีว่า85ครับเพราะว่า
85
58 85ครับผมตีมันเป็น8อยู่แล้ว
ฝันว่าปิงมาจับ
มือคนเป็นหา
ปิงกัด
มือคนก็เป็นหาเนี่ยตี
ค่ะ
เอาปิงกัด
ง่ายๆเนี่ยเจ๊ตัง 85
ปิงกัดดากบ่ปู
คือว่าตัวนี้แหละตัวเด็ดและ8558นี่คือว่าต้องแม่นตัวนี้เพราะว่าร่างผลไม่รู้เลย
อืม
ถ้าเขาปั่นตรงนั้นอย่างเงี้ย ดึงออก ซอยกันหลายคนเที่ยวดึงออกซอยกันหลายคนแล้วไม่ออกนะ
ค่ะ
พระเจ้าเราออกพอดีว่าท่านนั้นแสดงว่าออกพอดีแสดงว่าออกด้วยเนี่ย
ค่ะ
แต่แล้วตี85บอกครับเพราะว่ามัน กัดที่ดากมา
อืม
ปิงกัดอยู่ดาก
ปิงตัวท้องปิงไงปิงไงปิงไงปิงบักรุ่นไงเอ้ยมันโอ้จนย่านบน
ปิงใหญ่
ปิงข้าวหลวงตา
วันนั่น
ลงสาวบอกกับพ่อเจ้า
ปูแม่นบ่
เขาเจ้าดึงออกซอยกันจะมันใจ
ขอโทษเด้อค่ะหลวงตาเจ้ตังเว้าผิดค่ะ
หลายคนหลายคนเลยดึงออกซอยกันนะ
ค่ะ
โอ้ออกพอดีเลยเขาจะว่า อย่างผู้หนึ่งว่าอย่างคนว่าคนหนึ่ง
อืม
ออกพอดีออกพอดีออกไม่ดีเลยเจ๊ตัง85ว่าต้องไปตีไปตัวไกลดอกเพราะว่าคนจะติดผู้ชายก็เป็นน้ำหามือก็หานี่หนกำออกมันก็แตกหาตัวที่เป็นอย่าง มันบจะบนล่างมุ้งจะเป็นตรงแต่ว่าถือแก่บนล่างจะมันเป็นบนมันเป็นยางตลอด8558
ค่ะ
ตีมก็ตีก็แตกตีง่ายๆนะมันความฝันในตียากนะ
ปิงก็เป็นแปดมือก็เป็นห้า
คือลงตา น่าก็นั่นแหละตีไปก็นั่นแหละ
8558บ่เจ้าค่ะ
85แล้วก็ตี ตัวนี้แล้ว ที่ออกว่าตัวนี้นี่แหละมันออกหา85ที่ออก
ค่ะ
558 นี่ก็มาแห้งคือกันเด้อ8558
58เขาบ่รู้ว่าตัว ลงตา
เลขดังเขาตัวนี่
ฟังฟังกัน
อืม
ดังอยู่
ฟัง
เนาะ
คือฟังว่าที่เราว่า
แม่นบ่ พี่รัฐดังอยู่บ่
ดังอยู่ นี่
ค่ะ
บ่พลาดบ่พลาดตีชื่อรอด8558เนี่ยนะจะบนล่างมุ้งจัก ถือเรื่องมันออกแล้วมันมาออกพอดีบางทีนะ พูดถึงออกให้นะ
เจ้าค่ะ
โอ้ ออกพอดีเลยนะว่า ออกพอดีแต่น้องออกเลยแต่น้องเอกออกตัวนี้แท้ พอได้ไว้ว่านั่น เพราะว่า ฝันหมดตะกี้มันออก03เพราะว่าฝันว่า ได้กี่รถศูนย์พอใช้03คนเขาฝ่ายอยู่ข้างบนมันออก03นี่นั่น มันจะออกไปหาอะไรเจ๊ดังหาแบบ โอ้ยฟังมันจิตใหญ่แค่มันขึ้นมันผ่านใหญ่ไปเลย
ค่ะ
แต่เขามัน ที่ฟันแม่นว่าจะเขาไหม คือมันสิมาที่ได้บ่ตัวหามันถือได้จังได้ยังเขาผมฝันบอกฟังว่ามันถึงไงก็เลยบอกฟังคือดอกแต่ที่แม่น้องแม่ก็เลยบอกฟัง
โอ้ยเป็นหวัด
ที่ไว้พี่แจ๊
เป็นหวัดค่ะหลวงตา
ไว้ไป จับ แล้วแต่อันพุทธอันยมผู้ใดบ่ชื่อก็บ่ได้ว่าคนดอกผู้ใดบอกความฝันให้ฟังก็คือ
เจ้าค่ะ
มันตอนแปลกก็เลยบอกให้ฟัง
อันฝันมื้อใดก่อนค่ะหลวงตา
ฝันเมื่อคืนนี่แล้วฝันคืนจริงไง
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนวันที่แจ้งวันที่ไงแม่วันที่แจ้งไหม ที่ก็ปฏิ3ตี2ตี3นี่แหละประมาณ
ค่ะ ปกติความฝันหลวงตาก็แม่นอยู่เลยนะคะเนาะ
เอาเจ้าก็ฝันแม่นอยู่นะแต่ที่น้องก็เจ้าซื้อน้ำตีเรื่อยอยู่ไหม
ค่ะ
พวกผู้ชายพวกกำนันก็เจ้าซื้อน้ำตีอยู่นะแต่ก็
ค่ะ
แต่วันนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าฝันแปลกๆไปมาโทรมาบอกที่ต่างฟังกันน่าก็เลยวางที่ดอก
เจ้าค่ะ
ปิงกัดดากสิบ่เป็นสามบ่โป
จักแล้วล่ะ
ดากเด้มันเป็นงามคือเลขสาม
<laughs>
เอาแปดเป็นตัวอย่างแบบนี้กับแปดนี่แต่เอาเนี่ยใส่บ่ห้อย8 6 8 7 8 8ดอก
คนเป็นเก้า
ถ้า8 5ถอยลงมาเนี่ย
แล้วแต่สิเปลี่ยนแปลไป
คือจะ8 5 ถอยลงมา 8 5 8
หลวงตา หลวงตาเจ้าค่ะ
8
หลวงตา
ว่าจะไหน
อ้าวอันทางพี่ญาติโยมผัดตีเป็นตัวเลข93 83ว่าซั่น
เอา
อืม
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วมัน
แม่น
85
ก็คือกันการตีตัว
เพิ่นว่ามา
ตีเอา8ใส่ตัวนึงอ่ะเดี๋ยวจะไปตีเก้าใส่ตี8ใส่ด้วย
<laughs> เพิ่นว่าก้นก็เป็นเก้าเพิ่นว่า
วิ่งเป็น8 ตี 8 3 แล้วแต่ก็ตี
หลวงตาเพิ่นว่าก้นก็เป็นเก้าเพิ่นว่า
มันบ่ออก กะมันบ่ฮอดสูงบ้านเลขบ่ออก8 9นั่นบ่ออกสูงบ้านนั่นดอกมันสิออกแต่8
อืม
5ลงมาหาให้8 3มอ8เนี่ยแถวเนี่ย
อืม
มันบ่ขึ้นฮอด8 9ดอกโยมมันสิอยู่ระยะ8 5 8 3 8 2 8 0แถวเนี่ยล่ะหรือวนเวียนอยู่นี่ล่ะ
เลขบ่มีเก้าแม่นบ่
แต่ว่า ผมตัวเรียกวันอังคารมันเรียกประจำมันมี8อยู่แล้วกับ5อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
มันได้ เข้ากัน8 6ก็บ่แม่น8 7ก็บ่แม่นบ่สูงบ่ไกลไปไกลสูงมานั่น บ่สูงมานั่น บ่ขึ้นสูงกว่านั่น
สูงสุดคือหาบ่หลวงตา
อาจจะเป็น 8 5 5 8 8 5 5 8ขันผู้บัก0กับ8 0 0 8นี่เขาเลขสูตรลงตาพอดี8 0 8 1 1 8นั่นกัน ขันผู้มักหนึ่งว่าแต่ว่าหนึ่งในวันอังคารมันมีหนึ่งมันมีศูนย์ มันมี5มี8มี2มี4เองค่ะ เลขวันอังคารมันยิ่งกันเลขแต่มัน บ่มี7บ่มี9เลย มันมีหนึ่ง มันจะมีเป็นเลขคู่ใช่ไหมเป็นเลขคู่เลข6เลข2เลข4เลข0เลข8เลข6เลข5ด้วยกันนะมันเองกันในวันอังคารมันลักษณะมันดีกัน ก็บนล่างผมที่อยากว่าคำออกคำมันสิออกเพื่อ ต้องการฝันมันก็สีผู้ว่า มันก็ฝันนั่นเดียว
ค่ะ
ฝันนั่นสองสามเที่ยเคยบอกเจ้ตังฟังอยู่
ค่ะ
นกหนึ่งเก้าฝันว่านกได้อันห่างนกได้ในกรงหนู นกก็เป็นหนึ่งกรงก็เป็นเก้าก็ออกหนึ่งเก้า มันก็ บอกมันตกฝันแม่นอยู่ แต่วันนี้มันตื่นนั่นพอตลอด แต่ที่มันฝันแม่นอยู่ ขันเลขฝันน่ะต้องตาเตี้ยเจ้าของอยู่ ขันเลข สูตรมันก็เข่าบางครั้งมันก็บ่เข่า มันเป็นแปลกๆก็เลยมาบอกให้ฟังแต่ดอกมันเป็นฝันแปลกๆบ่ได้เกี่ยงเลขดอกฝันถ้าวันเลขก็ วันของมันจากวัดธรรมดานี่แหละบ่ได้ ไปเอาเด้อนั่นที่บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ไปหาเชียงเลขเพื่อ ก็เจ้าดอกตามวันธรรมดานี่แหละ
เพื่อที่นี่
แต่เข้าตอนนั้นอยู่ดอก
ก็ได้ขายหนึ่งตู้ด้วยเนี่ย
วันนี้มันได้
มันบน
มันออกตามสูตรมันก็ มันออกตามความฝันกับ8558ท่อนแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีไปเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ไอ้ที่เขาได้มาขายเนี่ยนะเขาเงี้ย
สามนี่
เยอะจังหลาย
บ่แม่นอยู่แล้วบ่มีสามอยู่แล้วงวดนี้บนล่างเพราะว่าเลขสามออกสองเที่ยแล้วออก
ซื้อมาตั้งหลาย
บนล่างอยู่สองเที่ยแล้วเลขสามตัดกินไปเลยบ่มีเลยแต่ว่าเพราะว่าเลขงวดนี้บ่มีสามเลย เลขที่มาแทนสามได้คือสองเท่านั้น
ซื้อโต๊ะโมโต๊ะ
งวดเนี่ย
หมู่เขา
ตอนที่หนึ่งมันมาจะมีสามกับสอง มันมีสามสองเที่ยแล้วมันก็จะมีสองมัน
เพื่อกัน แม่มาขายให้ดี
อันนั้นนี่ อันสอง แต่ว่าก็สองเนี่ยสิมา
เจ็บเนี่ยได้
ค่ะ
ตัวสอบแค่สามมันมีแล้วมันมีสองเนี่ยเข้ามา
ว่า ไปที่เขา
ตอนที่หนึ่งมันจะมีมาทั้งสามกับสองเลขท้ายสามตัวเนี่ย มันจะเป็นงวดหนึ่งมันมีสามหรือสองเทียแล้วมันก็จะมีสองนี่กัน งวดนี่จะมันสีหลังไป จะใส่ไม่จะจัด
สิมาที่
เลขประจำวันมันมีสองมีห้ามีแปดมีสี่มีหกมีศูนย์เท่านี้เลขประจำวันต่างๆบ่มีเก้าบ่มีเจ็ดบ่มีหนึ่งบ่มีสาม
บ่ได้
ค่ะ
ไอ้พวกเก้าเจ็ดหนึ่งสามตัดออกไปเลยบ่มีดวงตาว่ายาก
โอ้เป็นวัดละบัดเนี่ย
สิเป็นยากสิเป็นสีออกมากันยากคือว่าเลขขี้
ค่ะ
มันออกเลขขี้แล้วมันสิออกเลขคู่นี่ป่ะ มันออกเลขขี้แล้ว เจ็ดสามมันแต่มันเป็นขี้ไปแล้ว มันเป็นคู่นี่ป่ะแต่ว่า คู่ตัวหนึ่งนี่ป่ะ มันก็บอกว่ามันเป็นสูตรของมันเป็นมันมีคู่มันเป็นคู่มันเป็นเลข
ค่ะ
คู่ หกห่างออกได้เพราะว่าห่างหกนี่เพราะว่ามันเป็นเลขประจำวัน ออกได้ แต่บางเรื่องบางเรื่องต่างมันจะเป็นเลขเดียวแต่ว่าออกลักษณะที่ ออกชีวิตเลขที่เก้าดังก็ที่ก็ถือหกสี่ดัง ก็ที่พวกสิ่งที่ออกใกล้ๆกันเนี่ย
ค่ะ
แต้มเดียวจ้ะเจ๊ตังมันที่ออกที่ประจำ
ค่ะ
เอาเลย มันที่ออกที่เลขที่เก้าก็ถือแต่ว่าเพราะว่าเลขเก้าเลขเก้าแต่ว่าเลขที่มันเป็นประจำวันมันอาจจะพอ พวกเจ้า84 84บ่ถือ84เพราะว่า84ออกที่8ไปแล้วงอนออกเข้าที่ระบน8ที่ล่างงอนกันที่บ่ถือ84โยก8เงิน80 82 85แปด
ยาเล่าดอกมันไกล
ลักษณะจะเป็นสิ เพราะว่าปีตัวใหญ่กินข้าวเนี่ยตัวลูกบักพ่อโปรตีนโอ้ย
ปิงข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เอ้ยอ้าว ตอนนี้ได้เจ๊ตังเด้ออันก็บอกฟัง
สรุป8บ้านเนาะค่ะหลวงตา
8มา8มาวิ่ง8บน8ล่างมันจะไม่ก็ แต่ว่า
เจ้าค่ะ
คือว่ามันคือร้อนจีลอยมันข้างล่างเพราะหันออกจากแปดข้างบน
ค่ะ
แต่มันลอยมันอยู่ข้างล่างอยู่มันแยกออกจากล่างอยู่
ค่ะ
สามกับสามนี่ก็สี่ก็แล้วก็จะไปซื้อ83ก็สี่แต่ว่ามันออก 73เราก็สี่ก็แล้ว
ค่ะ
มันบ่กล้าออก83อยู่หรอกเพราะว่าออก73แล้วกันตาม
ค่ะ
นี่ตัวเจ็ด 8 5 5 8 8558ผมว่า8008ก็แล้วแต่คน8580เนี่ย08เดี๋ยวมากศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ไปแปด ที่สองตัวก็85กับ80กับ82เนี่ย ตามตัวเนี่ยเจ๊ตังกัน ใจกันที่ได้ไป82 80 85เนี่ยครับ8228 85 8 8008แต่ว่าถือที่หนังล่าง จากล่างกับบนของลูกต้องถือตัวนี้แหละ
สรุปตัวเลขเนาะหลวงตาเนาะ
ถือที่สาม
สรุปตัวเลข80
ได้
82กับ85เนาะเจ้าค่ะ
งานนี่แหละสามตัวนี่แหละ
ค่ะ
เอาแต่ไหนได้จะเล่นพอนเด้อ
80 82 85ค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะ
80 82 85
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงตานะคะหลวงตาก็ ฝันว่าปิงปริงกัดก้นบ่พี่รัตเอิ้นว่ากัดก้นเนาะเอิ้นว่ากัดก้นนะคะท่านผู้ชมสรุปตัวเลขนะคะ80 82แล้วก็85นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะคะตัวเลข ของหลวงตานะคะเป็นแนวทางโชคลาภนะคะสำหรับท่านใดที่มาติดตามรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ